ก็สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีปลดแบน Free Fire นะครับแบบแบบไม่ต้องง้อ GM วิธีนี้ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่แบบ ไม่โดนแบนซ้ำแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเค วันนี้ที่การปลดแบนผมก็มีแบบมันก็ไม่ใช่เชิงปลดแบนอะไรครับมันก็แบบ สร้าง ไอ ดี ใหม่นะครับมันก็คือสร้าง ไอ ดี ใหม่มันก็ไม่ได้เชิงปลดแบนนะครับแบบสำหรับคนที่แบบล็อกอินรูปคนแล้วก็โดนแบนล็อกอินเฟซโดนแบนล็อกอิน Google โดนแบนนะครับดูคลิปนี้เลยผมก็จะมาสอนวิธีการปลดแบนแล้วก็สร้าง การปลดแบนน่ะเออแบบ ไอ ดี ใหม่นะครับได้ ไอ ดี ใหม่มาก็คือ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะค่าถึง หนึ่งพัน ผู้ติดตามผมก็จะมาสอนปลดแบนเฟซนะครับปลดแบนเฟซแบบ ได้ ไอ ดี เก่าคืนมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ ดี ที่โดนแบนนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไปดูคลิปกันเลยว่าวิธีการปลดแบนของผมยังไงนะครับโอเคไปดูกันเลยทุกคนไปครับเมื่อทุกคนออกมานะครับก็ให้เข้าแอป Play Store กันเลยนะครับของผมจะเป็นรูปแบบนี้นะ ผมไม่รู้ว่าของท่านผู้ชมเป็นยังไงนะครับโอเค เมื่อเรากดเข้ามาแล้วก็กดเข้าไปรูป Gmail ของเราครับอืม ผมก็มาสร้างแบบหลายเออหลาย Gmail มันก็อาจจะหลายไปหน่อยนะทุกคนนะผมสร้างแล้วก็ทิ้งนะฮะ สร้างเออแจกเอออะไรวะ นะฮะ โอเค ก็กดคำว่าเพิ่มบัญชีอื่นนะครับกดไป เมื่อคนกดเข้ามามันก็จะบอกว่ากำลังตรวจสอบข้อมูลก็รอไปนะครับ โอเคเมื่อคนเข้ามามันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับก็ ให้เราแบบกดคำว่าสร้างบัญชีนะครับก็กดคำว่าสำหรับตัวเองจัดไปฮะ รอให้มันเออดาวน์โหลดแป๊บนึงนะครับแล้วก็ตั้งชื่อนะครับอืม ก็ตั้งไปมั่วๆเลยนะครับโอเคก็ตั้งแบบอะไรก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับเออนะฮะ แต่ผมขอตั้งแป๊บนึงนะครับ อือฮึ โอเคแค่แม่งใส่อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ฮะ <coughs> โอเคมาทุกคนตั้งชื่อก็รอแป๊บหนึ่งนะครับก็ใส่วันเดือนปีเกิดผมขอเบอร์ไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะมีพวกเกียนเอาแบบวันเดือนปีเกิดผมไปใช้นะครับ กดคำว่าเพศนะครับก็ เมื่อทุกคนใส่เสร็จก็กดคำว่าเพศนะครับมันจะมีหญิงชายแล้วก็ไม่ต้องการตอบนะครับแล้วก็ที่กำหนดเองก็กดคำว่าชายนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นเกย์เป็นกระเทยก็กดไปเลยนะครับก็แล้วแต่นะครับ เมื่อทุกคนถึงตรงนี้แล้วก็คือกดคำว่าสร้างที่อยู่ Gmail นะครับ ครับถ้าทุกคนอยากสร้างเองก็กดคำว่าสร้างที่อยู่นะครับแล้วก็ถ้าอยากแบบขี้เกียจเลือกก็เลือกมาเองนะครับแต่ผมแนะนำให้ แต่ผมแนะนำให้ช่างให้สร้าง Gmail เองดีกว่านะครับ ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ สร้างแบบง่ายๆตัวเองจำง่ายที่สุดเลยนะครับ โอเค สร้างอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเค ไม่ได้นะฮะ มันต้องมีอันนี้ด้วยนะครับ โอเค หนึ่งสี่สามนะครับ อ๋อ มันต้องต้องยาวกว่านี้ใช่ไหม เอาอย่างนี้ดิ อ่ะ ใส่ไป เอา แป๊บนึงนะครับ ผมขอสร้างนี้ก่อนนะทุกคนนะ โอเค เมื่อทุกคนสร้างเสร็จแล้วก็กดว่า สร้างรหัสผ่านที่ เออ รหัสผ่านที่ทุกคนจะตั้งว่าเอาตั้งเป็น Gmail ตัวนี้ก็คือแล้วแต่ทุกคนเลย แต่ผมขอ ข้ามไปก่อนนะครับ เดี๋ยวทุกคนเห็น เออ อันนี้ผมนะฮะ โอเค โอเค ผมขอใส่รหัสผ่าน เออ ก่อนนะครับ เมื่อทุกคนใส่เสร็จกดโอเคใช่เลยนะครับ แล้วก็กดคำว่าถัดไปทันทีฮะ ฉันยอมรับก็กดไปเลยนะครับ เลื่อนลงมากดคำว่าฉันยอมรับนะครับ โอเค รอนะครับ รอมันดาวน์โหลดแป๊บนึงนะครับทุกคนนะ เย็นได้ก่อนนะครับ โอเค ก็รอแป๊บนึงนะครับ โอเคฮะ โอเคครับ เมื่อทุกคนสร้างเสร็จมันก็จะเด้งมาหน้าที่ store แล้วไม่เป็นไรครับเราไม่ต้องสนใจเลย ปัดออกไปฮะ แล้วก็กดเข้าเกม Free Fire ของเราเลยนะฮะ ไปไปดูในเกมกันเลยมันจะเป็นยังไงทุกคน โอเคเมื่อทุกคนเข้ามานะครับ ก็กดคำว่าอื่นๆ กดคำว่ารูป Gmail ครับ ล็อกอินด้วย Gmail เมื่อทุกคนกดเข้ามานะครับ ก็รอแป๊บนึงนะครับ เพราะของผมมันช้านิดนึงนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาเราก็เลื่อนหา Gmail ที่เราสร้างเมื่อกี้แล้วที่แบบเราตั้งชื่อตัวแรกๆนะครับ ที่เราตั้งชื่อไว้นี่ครับ อืม ตัวนี้เลย อันล่างสุดตัวนี้ครับ ที่เราตั้งชื่อไว้นะครับ จำชื่อไว้ด้วยนะครับ เออ มา มาดูกันว่ามันจะปลดแบนหรือเปล่า กดเริ่มเกมกันเลยทุกคน กดเริ่มเลยนะ ไป ก็นี่ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ การปลดแบนของเรา ก็แล้ว ต่อไปก็แล้วแต่ทุกคนจะเลือกเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปแล้วบ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย